สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้ จะไปเก็บแบล็คเบอรี่อีกแล้วค่ะ วันนี้แดดดี สงสัยแบล็คเบอรี่จะหวานฉ่ำน่าดูเลยค่ะ วารุตาก็จะไปเก็บที่เดิมนะคะ นั่นก็คือ ข้างสถานีรถไฟนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันด้วยกันนะคะ เอาที่ใส่มาด้วย แล้วก็เอา เก้าอี้พลาสติกมาด้วยนะคะ ที่สูงๆจะได้เก็บได้ค่ะ วันนี้วารุตาก็เอาเก้าอี้ไปด้วยค่ะ ไปกันเลย สถานีรถไฟที่นี่นะคะ ห่างจากบ้านวรุตาประมาณ 3 นาทีเองค่ะ นี่มาแล้วค่ะ รถไฟ รถไฟมาแล้ว ที่นี่เขาใช้รถไฟเป็น ยานพาหนะไปที่ไหนค่อนข้างสะดวกสบายทีเดียวเลยค่ะ นี่ค่ะ สถานีรถไฟ ก็จะมีกำแพงไม่ให้คนข้ามทางรถไฟไปนะคะ นี่เห็นไหมคะ โอ้โห เพื่อนๆ โอ้โหมัวแต่พาให้ดูรถไฟดูข้างบนค่ะ ดำเมียม ว้าว ว้าววารุตาเอาไม่ถึง โอ้โห นี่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 ว้าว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 แหม อยู่ใกล้มือนี่เองอุ้ยนี่ค่ะนี่ นี่แบล็คเบอร์รี่วันนี้แดดดีหูยสงสัยหวานชื่นฉ่ำอุ้ยเพื่อนๆดูนู่นดำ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 โอ้ยนี่นี่นี่ขอวรุตาชิมก่อน อืมอืม อืม กำลังได้ที่โอ้โหลูกข้างบนโอ้ย โอ้โหนี่ค่ะเพื่อนๆโอ้โห โอ้โหโอ้โหรถไฟ รถไฟไปแล้วค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายรถไฟ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะรถไฟวารุตา บ้านวรุตาที่ใต้นะคะบ้านก็อยู่ข้างรางรถไฟค่ะตั้งแต่เกิดจนถึงโตเห็นรถไฟทุกวันเลยค่ะแหมนึกถึงอดีตมาเก็บแบล็คเบอรี่โอ้โหนู่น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  เราไม่มีเห็ดให้เก็บแต่เรามาเก็บแบล็คเบอรี่กันค่ะโอ้โห โอ้โหไอ้นี่ก็ดำไอ้นูนก็ดำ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 วันนี้วรุตาเอาอุปกรณ์มาพร้อมเลยค่ะ กล่องใส่ถุงมือแล้วก็เก้าอี้พลาสติกค่ะ เตรียมพร้อมเกิดมาเตี้ยต้องใช้อุปกรณ์เสริมค่ะ แม่อย่ารอช้าขอใส่ถุงมือก่อนค่ะ รถไฟมาอีกแล้วค่ะอุ้ยข้างบนนู้นข้างบนนู้น โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลูกนี้ก็ดำ นี่ก็ดำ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  ช่อนี้ โอ้โหขนาดใช้อุปกรณ์เสริมแล้วยังไม่ค่อยจะถึงเลยค่ะช่อนี้ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่เจ้าประคุณเอ้ย แดดกำลังมาเขากำลังจะดำดำดำ ดำดำดำโอ้ย โอ้ยวารุตาไม่เอาที่สูงมากเดี๋ยวล้มไปล้มทับน้ำค่ะกลัวน้ำ เห็นไหมคะสวยโดนใจจริงๆเลย โอ้ยดูลูกนี้นะคะ อย่างใหญ่อดใจไม่ไหวกินก่อนค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ ตาตาตา วันนี้ไม่มีใครมาเก็บเลยค่ะวรุตาเก็บคนเดียว ลูกโตโต ลูกดำดำลูกดำดำ ดำดำดำ แบล็คเบอร์รี่ปีนี้เยอะมากๆเลยค่ะ เก็บโอ้โหลูกนี้ลูกนี้ขอกิน โอ้ย อยู่ท่ามกลางป่าแบล็คเบอร์รี่อยู่ข้างรางรถไฟค่ะ เสียงรถไฟบางทีก็อาจจะดังรบกวนนิดนึงนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ชีวิตเรียบง่าย บายวารุตา นี่ค่ะลูกนี้ก็ดำน้ำหนัก เก็บไปกินไป มุมนี้ดีกว่า อ๋อ เมื่อกี้สงสัยตัวเองใส่ถุงมือผิดด้านค่ะ เปลี่ยนด้านเลย <laughs> โอ้ย แก่แล้วก็ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋ออย่างนี้ละค่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บ วรุตาเก็บแบล็คเบอรี่ปีนี้3รอบแล้วล่ะค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วล่ะค่ะที่เก็บแบล็คเบอรี่ กินกันจนไม่หวาดไม่ไหวกันแล้วล่ะค่ะ วรุตากินแบล็คเบอรี่ปีนี้จนลำไส้ดำไปหมดแล้วค่ะ <laughs> เพราะว่าเอาไปทำน้ำผลไม้แล้วก็ คือบางทีก็กรองมั่งไม่กรองเอาเมล็ดก็ออกค่ะ ก็เลยกินมันทั้งเม็ดแบบนั้นละค่ะ ขี้เกียจกรอง อร่อยมากๆเลยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปนิดหนึ่งนะคะ ง่ายๆค่ะ เอาไป ต้มกับน้ำให้เขานิ่มแล้วก็ใส่น้ำตาล ให้รสชาติมัน กลมกล่อม อร่อยมากๆเลยค่ะ ทานได้ทั้งวันเลยค่ะ เป็นน้ำผลไม้ที่เราทำเอง ดูน้ำของเขานะคะ โอ้ย น้ำเยอะมากเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆ ว้าว ไหลจุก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 เลยค่ะ เก็บต่อเลยค่ะ เก็บต่อ เห็นใครต่อใครเขาไปเก็บเห็ดกันค่ะ ตอนนี้วารุตาก็มาเก็บแบล็คเบอรี่ ไม่ได้ไปเก็บเห็ดเลยค่ะ เก็บทีนึงเขาก็สะเทือนทีนึง มุมนี้นะคะเห็นไหมคะ แดงดำ อุ้ย วันนี้ตั้งใจว่าก็จะเก็บให้เต็มกล่องเหมือนกับงวดที่แล้วค่ะ โอ้ยดูลูกนี้ ดำดำดำลูกโตโตด้วยค่ะ ไม่ใช่ดำอย่างเดียว โตโตโต เห็นอุ้ยล่วงเห็นไหมคะ โอ้โห โอ้โหดูช่อข้างบนนะคะลูกใหญ่ยิ่งกว่าหัวแม่มือซะอีกค่ะเห็นไหมคะ โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด ช่อนี้ค่ะช่อนี้อุ้ย ลืมใส่เสื้อแขนยาวมาค่ะ โอ้ยจะเกี่ยวแขนวารุตาแล้วโหล โอ้ยดูลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้อย่างใหญ่อย่างใหญ่อย่างใหญ่โอ้ยลูกนี้ก็ใหญ่ โอ้ยมุมนู้นก็ใหญ่ โอ้ยดูดำดูดำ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 กับเพื่อนเพื่อนดำดำดำลุยมุมนี้กันค่ะ ดำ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  ดำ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  ตุ่มตุ่มตะลุมตุ่มตุ่ม ตุ่มตุ่มตะลุมตุ่มตุ่มเห็นไหมคะ ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมเก็บด้วยกันนะคะเพราะว่าเยอะมากๆเลยค่ะ ดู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  ดูมือวารุสา โอ้ยอย่างกับเลือดเลยค่ะสีเขา นี่ล่ะค่ะ ต่อต้านเชื้อมะเร็งอย่างดีเลยล่ะค่ะ มาช่อเตี้ยๆกันดีกว่าค่ะ เสียงงี้งองี้งอ โอ้โหดูลูกนี้ อย่างใหญ่ ใหญ่มาก แต่ยังไม่จัดการ เข้าปากค่ะ นี่กับเพื่อนๆ แบล็คเบอรี่อยู่ใต้ดง ตำลึงฝรั่งค่ะ นี่เห็นไหมคะ แอบอยู่ แอบกันอยู่ แอบก็แอบไปวรุตาไม่เอาค่ะ แอบอยู่ใต้ตำลึงฝรั่งค่ะ เก็บแบล็คเบอรี่ก็เหมือนการทำสมาธินะคะ เก็บอยู่คนเดียว ห้อยต่องแต่งช่อนี้ มุมด้านในนะคะนี้เห็นไหมคะดำเมียมเมียม ดำเมียมเมียมค่ะ มีความสุขมากเลยค่ะตอนนี้คือตอนบ่าย3 โมงเย็นแล้วก็ อากาศก็ไม่ร้อนมาก ไม่ร้อนมากอากาศกำลังสบายค่ะ ขอกินเด้อ ลูกนี้ก็ใหญ่ ลูกนี้ก็ใหญ่ ลูกโน้นก็ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ทั้งนั้นเลยอุ้ย ดูลูกของเขานะคะ น้ำเต่งจะเต่งเนี้ย ยัดเข้าปากเลยค่ะ รออยู่ทำไมล่ะคะ แบล็คเบอรี่ออกมาปีละครั้งเองนะคะ ฉะนั้นเขาก็เหมือนกับผักป่านะคะ เขาจะอยู่กับเราไม่นาน แล้วก็พอตัวนี้ขึ้น ตัวนั้นก็จากไป เวลาคนที่เก็บผักป่าแล้วเนี่ย เวลาผักตัวไหนออกจะต้องรีบไปเก็บนะคะ เพราะว่าอย่างนั้นอดกินค่ะ ดูแมงมุมค่ะ แมงมุมกับแบล็คเบอรี่ อยู่คู่กันได้แบบเขาเรียกสมพงษ์กันเลยทีเดียวค่ะ อันนี้ลูกเขาเล็กค่ะ แต่ว่าน้ำเขาเต่งค่ะ ตึงมาก โหย ดูนี่ ดูนี่ ลูกเล็กแต่ ได้ที่เลยค่ะ เต่งใช่ แม่คุณ เต่งๆแบบนี้นี่ค่ะ เต่งๆแบบนี้เสร็จวารุตาค่ะ โอ้โห นี่ก็เต่ง เพื่อนๆดูมุมนู้น โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยค่ะ หวานเจี๊ยบเลย ได้ยังไม่ถึง ครึ่งกระปุกเลยค่ะ เพราะว่าเก็บไปกินไปเลยค่ะ เก็บต่อเลยค่ะ ได้ยินเสียงรางรถไฟเขาสลับไหมคะ สลับรางเองโดยอัตโนมัติ มุมนี้ก็ดำค่ะ อุ้ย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  อุ้ยลูกนี้ดำดำ โอ้โหลูกนี้ก็ดำ นี่มุมนี้ก็ดำ โน่นก็ดำ นี่ก็ดำ ดำดำดำ ดำดำดำ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ฝรั่งเขาไม่ค่อยเก็บกินกันเนาะ ก็เลยเป็นโอกาสของ คนไทยอย่างเราๆ ได้กินกันแบบอุ้ยร่วง สะใจกันไปเลยค่ะ แบล็คเบอรี่ เห็นมุมไหนไหมคะ ดำดำดำ แป๊บเดียวถุงมือก็ขาดแล้วค่ะ ตอนเก็บก็บีบน้ำเข้าไปด้วย ก็เลยได้ ผลงานแบบนี้เลยค่ะ มือเปื้อนน้ำก็ไปหมดเลยค่ะ นะคะ แดดแบบนี้ละค่ะ ลูกที่กำลังแดงๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็สุกค่ะ ดำกันอีก โอ้โห เก็บกินกันไม่ทันเลยค่ะ วรุตาต้องจบคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าแบตมือถือมันใกล้จะหมดแล้วค่ะ อยู่ดีมีสุขกันทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมปลอดโรคปลอดภัย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับวารุตาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ